ต้องเจอวิชาพี่น้อย
สบายดีผู้เฒ่า
เอ้
เฉพาะวังได้
ย
แนะนำตัวก่อน
นี่ เฉพาะได้กินหอมๆนั่นเบ้านะออกนานี่ซื่อๆที่จริงนะตอนมันน่ะนี่
เออ บ่
ครับผู้เสียแดงเป็น
บ่อู้เช้านี้มันกินเพื่อแป๊บนะ
บ่ได้ไม่ได้กินนะมาช่วยเขา
บ่ไปกินคือเห็นเต็มมือยะอยู่
มาช่วยเขา
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนมื้อนี้ไปสอนกะจะได้เอาไปหาลิ้นหากินน้ำหมู่ฟูหรือว่าเพื่อนฝูงที่อยู่ในบ้านแหล้วพี่น้องเอ้ย ไปเฮิรนหัวหน้าดอนหัวหน้าดอนแบบว่า บ่รู้ว่าเพิ่นมีงานเลี้ยงหรือบ่แต่เพราะว่าเห็นมัน ผ่านไปซี่เพิ่นโซน คือว่าเพิ่นหาบ่แม่นว่าเพิ่นโซนเพิ่นหาว่าไปลิ้นไปกินเด้อว่ะเฮิรนหัวหน้าดอนสิไปหาเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทีนี้ก็หนาวแน่น้อยนึงก็สิไปเบิ่งหัวหน้าดอนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเลยนี่คือว่าเพิ่นกินเลี้ยงหรือว่าแนวเด้อก็ท่าเบิ่งนะพี่น้องเดี๋ยวสิรอติดตามรับชม ตอนไปหาเลาะ จ้า จ้ะ แดงคัก ฮีเลอร์นี่เพลฮีอยู่นี่เนี่ย ฮีเลอร์ฮีอยู่นี่นะ
คลอยมัน
โอ้ยจะไปตื้มบ่เอาไปตื้มบ่
จะไปเอาไปตืมแล้วมันแข็งหักเลยได้
เออบ่พ่อบ่เกี่ยวกับบ่ ไอ้เลยนี่นะเล้งหรือว่าแนวเลอนี่นะ
เพราะเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเลี้ยง
เออยันว่าเจ้าบ่แม่นบ่
เสือให้กิน โอ้ยขอยบ่มีเงินดอก
เออ แม่นบ่เนาะแม่นเอาเงินไปหาผู้ชาวน้อยบ่จ๊ะ
โอ้บ่เคย
บ่เคย เอาจะดีได้
บ่เคย
เออว่าลีโลโหพี่น้องเอ้ยว่าเหยาะหน้าเพิ่น ที่เด้อแถวนี้
ยกแล้วครับบอกให้ยก
ตัว เฮ็ดหยังไอ้คำปลูปลูแถวนี้น่ะ เป็นไร
ถึกปลาขนาดมัน
ถึงปากขนาดดาดปากกันแห้งเลย
โอ้ย พอได้กินเลยพวกสีชอก
พี่ชอบก็ คือว่าตัวบักโกไห้มื้อนั้นน่ะ บ่แม่นว่าจับไว้แล้วบ่จักนั่นน่ะเฮ็ดเอาบ่จัก
ตัวนั้นได้ครับ
นั้นบ่
ตัวนั้นแซ่บกว่า
ลายบ่แซ่นั่นน่ะ
ลายอยู่
ป้าตัวเจอวิชาพี่น้อย
สบายดีผู้เฒ่า
เอ้
เฉพาะวังได้
ย
แนะนำตัวก่อน
นี่ เฉพาะได้กินหอมๆบ่จักว่าผู้เช้าหยังมา
เออ พี่สาว
พอแล้วพอแล้ว
ป้าเดี๋ยวเฮ็ดเลอะนี่นะ
จักกับเขา
เฮ็ดไปบ่จุ่มนี่นะ
เจ้
โอ้จุ่มแล้วนี่ จุ่มจะกัน บีอันเดียวนะเนาะเบียร์บรวบ
โกงนี่จำดีมาละ
โอ้จุ่มโมนี่ล่ะนี่นะ
โยมีเห็นทางเข้าแก้ว
นี่แหละชีวิต ขี้เอาเตอ
เอ้าบัดนี้มาทางนี้แหละ
ไผ่นะพ่อประดัง
ไม่ไงอันนี้ก็ พุทธันพุทนี้
พ่อดังไผ่นะ
เฮ้ย
ซี่เขาเลยนะคนละข้างมันไม่ได้แซ่บ
ผู้ใหญ่ได้คนละ
อ้าวอู้เช้านี้มันกินเพื่อแป๊บนะ
บ่ได้ไม่ได้กินนะ
บ่ไปกินคือเห็นเต็มมือยะอยู่
มาช่วยเขา
อุ้ย
หลายบ้านเมื่อกินแล้ว
อ่าน
ไม่มีเข้ามานะ
เอา
กับพี่ท่านเช้านิ่มเนาะ
เอาบอกใกล้ก็ปินหน้าเอาเนาะ
รถน้อยกินไม่ครับมาสันหมดละ
พอดีกินตับดีข้อแดงว่าไม่ได้กินมาไทยเขาเบิ่งซื่อ
เช้านิ่มน่ะกิน
มาได้คนไม่ได้กินนะคนมาไทยเขาเบิ่ง
มาคน
ที่มาทำพี่กินนี่
กินเฮานี่ดิบ
นี่
ทางสันมัน
อันนี้ก็กินว่า
ส้มรูบัลมอน
เฮ้ยมาจกแค่จกแล้วอยู่กินด้วยเนี่ย
กินแล้วแล้ว
กินแล้วแหละ
บ้านคอยรถ
ไปหาหมูจุกเนี่ยจิ้มเหี่ยว
ซิเลอร์ผ่านต้นกินไปเลยนี่นะ
เจ้าอยู่ นี่ก็ไปไหม
กินเสียจริงๆเออขึ้นไปหาบักชามช่ออิตาป้าไปดูลงมา
กี่ร่นแล้ว
ตัวงามเดินกว่า
กี่ร่นแล้ว
จิ๋วล้นละ เฮ้ยบ่ไก่
อะไร
โอ้
ทางนั้น
ทำคลืออยู่โลด
นึง
อะไรดีเลยจังนั้นก็โอ้สดสำนี้ได้บ่เฮ้ย
ผมมาฮู้จักเลยโอ้ฮู้จักดีดิจ้ะ
เทียมันก็โอ้ละ
ดูลมพัดลงมือตื้อ
เห็นได
ยังดำกว่านี้แล้ววะน้องไล่
ไม่มันคนละได้
มันก็ระดับเลยเนาะ
เออคนละดำได้ตัวนั้นได้
น้องไล่จะฮอดหน้ากูพุ่นโลดโอ้ย
แล้วเราไก่ว่าตัวนี้นี่ห้อยคือเขาว่าได้ห้อยอันนั้นเจ้าคือกินดิบอันนี้เจ้าคือกินชุกห้อยมันกินตัวนั้นดิบมันต่างได้แต่ตัวนี้กับตัวนั้นเลย
มีดำกว่านี้ยังกินเนาะ
สามต้นเลย
เอาจะทำอะไร เอาไหมเอาซุปป่ะ ได้แล้ว
เฮ็ดเพื่อนนางอยู่เนาะเรานี่อิ่มแล้วบ่ ฮะ เออนางอยู่เนาะไปดอก
แล้วไปล้าง
โอ้แต่ละหลายคนเขามาหาดินหากิน ได้เบอร์แน่ละ
ได้กระดูกมา
ได้กระดูกอันนี้บอกกับเฮอหัน
สบายดีอันนี้แล้ว ได้กระลอยหมด
หัวสนิมอันนี้บอกเขาไปแบ่งเฮอนะ เมื่อออมสันบักขี้เล็ก พอได้อยู่ดอก ถามแล้วหัวหน้าไปชี้แล้วว่าเพิ่นเฮิบเจอบ่
ก็นิ่มเงงก็ รุ่นนี้นะต้อง ที่พี่ทันเนาะลวกลัก
ไปเลยเขาเฮ็ดไปเลยนี่ ใครเฮ็ดได้เลยนี่
ซอยเยอะโอบ
โอบ
ซีนมันก็เยอะโคบ่เยอะ โคเชื่อนะแต่มาเล่นชื่อบ่พัก
เนาะ
เพแน่เขาเอ็ดลับ
บ่ทำเอาจะเอาโคกรูนะบ่ทำเอาไปเชื่อออมพักเล็กบ่ อ่ะสนิมเฮอเอาเฮอบ่ เอาสนิม
เช้านี้มาค่อยเอาให้ ไม่แต่ผู้แพ้ไม่ได้หัวใด อันนี้ยากกับมันนะ
เฮ็ดเพื่อบ่ต้นนะ ดาดบ่เนี่ย ซอยจุเบ้ยบ่ชิเห็นบ่เก็บไปซะแล้วบ่เก็บเดี๋ยวนี้
บ้านมัน
ปันมัน หยับโซงมันบ่นะมันบ่ ปีงนั่นนะคักคักได้นะ
ลำอี
บ่ได้คลำนะ นั่นสุกเลยค่ะ
ว่าคลำย่านบ่ได้ผัว
ต้องย่านหนึ่งนะ
ตอนนี้มีผู้บ้าแล้วได้ชนิมได้ มีของขวัญมามือนึงนะมือเลิกก็เห็นอยู่
บ่แม่นอันนั้นบ่แม่น
แม่นบ่
บ่เป็นแต่ได้ย่ำ
เนาะ
อื่นจะได้
เดี๋ยวจันท่าเห็นก็เห็นของขวัญมือนั้นน่ะ ชนิมไม่ได้ เอ้ยของขวัญบางง่ายนึงชอบง่ายนึงเห็นมือนั้นน่ะ
พออายให้เวียบ่เดือนนึง
เดี๋ยวนี้ไม่คืนเลยเนาะ
เออเพราะเรามีแมนเอาดีๆได้พอได้กินน้ำเด้อ
เต็มแอวก็ค่อยเต็มแอวก็
เตรียมท่าแล้วเจ้าน่ะ หมู่เจ้าได้ได้ทันเลย
เพิ่นจะชาใช่ไหม
ว่าตายปีหน้านี่เนาะ
พอแมนนะชนิมบอกก็มีแมนเอาเลย
เด้ประเทศห่านไว้เรียบร้อยเด้แต่ตั้งตรงตั้ง
เอาไปเอาอยู่เอาละไข่มันนะ
เพอต้มเฮานะขอบใจหลายเด้อ
ห่าน
นี่ใครทำมันคิดว่าทำ
เออ นี่ชนิมของเจ้าชนิมอยู่พี่
อ้าวแล้วต้มนี่ได้
เนย
อันนี้จะพ่อต้มมาคอยนะ แม่
อ่ะ
มา สบายดีสบายดี
นี่ผ่านผ้าเพิ่นนี่ ข้าแต่ลิ้นปีใหม่เพิ่นว่าบักชามช็อตเนาทิมจอยเลย มากิน มาลิ้นให้กินอยู่บ้าน เพิ่นก็มาลิ้นน้ำหมู โอ้แซ่บเนาะ งัด ขี้ปุ่น เดี๋ยวก่อน ต่อ ไม่
รัดน่ะ
ผมไม่ไงเนาะ บ่เอาได้นี่ข้าวแวะไปซาไปกับแวะแต่แถวนั้น <laughs> อันนี้บ่
สีมาพ่อเบ บ่อัน
ได้ติดเขายาละบอก
ผู้สาวที่อันนี้พานั่งรถมาหมดนะของเพิ่น
นี่ได้ โอ้ ลักไปได้บีบเดียวได้นี่นะ
บอกใกล้ผ้าแวะมานะแวะมา แวะกินข้าวก่อนไม่เว้าอยู่
เอาบอกใกล้ว่าบ่ท่องบ่ท่องว่าบอกใกล้จะรูปแล้วเป็นเพ้อละบัดนี้
ที่แรกนะ อันนี้บ่ได้จะเอาขึ้นรถมานำนะ
นั่นแล้วขึ้นรถแล้วบอกใกล้บ่ท่องหรือบอกใกล้
เนี่ยบ่ท้อง
ขึ้นรถแล้วบ่ท่อง <laughs> เช็ดโลดบัดนี้
อันนี้บ่เอาขึ้นรถนี่บ่ท้องให้ได้ป่ะ
บ่ท่อง บ่ท่องหายเจ้าบ่
เลย พามาส่งยา
แค่เต็มใจเอาขึ้น
เป็นยังบ่ใกล้จะขึ้นทรายกระแสน เพราะว่าเพิ่นมีลูกน้อยอยู่หั่นนี่
ไหน
อยู่หานขายเครื่องไปกระแสทหารถปั๊บรถนี่นะ
เสร็จบัดนี้
บ่พลาดนี่นะ เห็นรถหนังอยู่ฮะนะ
แม่นบ่บอกใกล้หลักฐานมีซองอันนี้นี่ บ่แม่น
บ่แม่นได้มื้อนั้นกับสาวเอาขนมเฮาอยู่
ห่าน อันนี้แห่งว่าคักอีก
เจ้าซื้อเจ้าซื้อ
บ่แม่นบ่คุบทวนบ่แม่นบ่
ของมักของมัก
โมเมนต์พอปากกาวเด้อที่นี่โมเมนต์พอปากกาวเด้อ
บ่แม่นพอกาว
พอมาลงอันนี้พอ
พอมาลง
เอาเลยมาได้มันหมด
เฮ้ยผู้สาว
ใส่อยู่หมอหานใจ
มันเขาได้เงินค่าขายของนะเสียงเปลี่ยน
หากินนัก ต่ำส้มงวดบาท
กลับไปเอางวยเจ้าหนึ่งเห็นต้อง
เพื่อตำในเฉพาะ
จ้า
บ่ เจ๊ชาต่ำจะมาเจ้าต่ำได้
เจ้าเบนี่ก็จะซาแปลง
ฮะ
เขาเจ้าเบนี่ก็จะซาแปลงเขาว่าแซ่บเป็นเลยวะ
ชื่อว่าเจซาเฮ็ด
รับแม่ค้ากูยองกับยองกันนะ
น่าเขาเอารับเจ๊ชาเฮ็ดกินนะบ่พักบ่ย่าน
เอามานั่งเด้อตัวเด้อ
ไปไหม เอาชมก่อน
บอกกันจะเว้าระดับเจซาเฮ็ดระดับเพชรตั้งเข้มมีจะเว้าเลย
เยเบเต้ แซ่น่าจะเมาเลยเบเต้ละ อ้าวผู้ใดเร็วมีฮัน อ้าวบอกไก่เฮ็ดไปเลยนะบอกไก่
บอกไก่เมา
เลี้ยวเพิ่นนะบอกไก่
ลึกแล้วนี่เนาะ
เลี้ยวเพิ่นนี่เลี้ยวเพิ่นนี่
บอกไก่เมาบอกไก่เมา
ฮะ
บอกไก่บอกไก่
โอ้ทับแก้วโลดบอกไก่นี่
เมาแล้วเมาแล้ว
ไก่โวยแล้วบอกไก่โวยแล้ว
ฮะ
นี่กระจายไปกระจายไปได้แบบ
บ่ทองนี่ได้ บ่แม่นว่าบ่ไก่มี แม่นบ่ค่อยว่ามันแม่นช้ำเดียวแล้วบ่จักนี่น่ะ
แต่ละคนนั่นเบ้านะออกนานี่ซื่อๆจริงๆนะตอนมันน่ะนี่
<laughs> บ่
ครับผู้เสียแดงเป็นได้
บ่
มาแต่เมืองนอกแวะ2-3 บ่อนผม
พูน
นี่ได้
นี่แหละ
บ่แต่ว่านี่โอ้ชา
เพลอ เพลอเป็นตอนนะ
นี่สองคนนี่แหละ
อันนี้บ่ไปน้ำ
ผ่านผ้าบ่หรือว่าบ่ทองหรือว่าบ่ไก่
สองคนนี่แหละ
สองคนนี่
เพื่อเราแวะนะ
อ้าวมียักษ์
เอาสรุปแล้ว
เห็นว่างานดองมาเรียกได้เนี่ย จนบ่กล้าไปน้ำยา
ญาติกันบ่หรือว่าแนวไหนยังบ่กล้าไปนำนะ
อันตรายเลยสองคน
<laughs> โอ้เนาะ
ไปดีบ่
แม่นบ่บ่ทองเขาว่า อันนี้ก็
ว้าวคือแท้ แดงเลยคือ
2-3 บ่
ตัวแม่โป้มันแท้นี่น่าจะเป็นผู้นี้หรอล่ะ
แม่โป้มันนี่นะ
ท่านนั้นได้ว่านะจะคือว่าหยอกแต่ก็เอาความจริงนะ
<laughs> ว่าได สุดหลามันจะเป็นความจริงได
เอาความจริงมาว่า
โอ้ยดีเฮ็ดเนี่ยนั้นน่ะฉันก็ได้แม่มันเป็นคนเนี่ยนะ
อันนะ บ่ไก่ แม่นบ่ไก่
ก็พ่อบ่เพิ่นเมียเพิ่นร้ายนั่นนะ
เออ
จ่ายไว้บนนั่นบนนี่เด้
โอ้เวลาได้ลูกมาละไปท่านก็ขอเงินนำลูกให้ลูก หรือว่าขอเงินนำ โอ้เจ้าพ่อเพิ่นยังมีเมียหลาย
เห็นว่า บางคนเป็นมีเมียอะไรปิดไว้ปิดไว้ บัดอนาคต บัดพอบ่อยู่แล้วผู้นั้นก็มาแต่บ้านนั้นลูกผู้นี้ก็มาแต่บ้านนั้นลูก ลูกนี่ลูกคน
ว้าวที่เจ้าของไม่ได้
โอ้คอยกับบ่เห็นชุดนั้นผ่านใกล้กับผ่านทองนี้ ชงชัยได้ผลได้เห็นชุดนี่
ได้เลยเมีย
ได้บ่
ถามอาจารย์นี่แหละ
ถามอาจารย์
ชุดอยู่ในอาจารย์นี่แหละ
เสื้ออาจารย์
อาจารย์ทองนี่บ่
อาจารย์นี่ ว่าเก่งเนาะ
ก็สอนมาหาแต่เนี่ยมากินนะนี่
แต่แน่ได้ คนมาแล้ว
ให้พาไปชิวมาดู มาดู โอ้พี่น้องเอ้ย ทั้งกินทั้งเว้า ไปหาลิ้นหากินเฮิรนหัวหน้าดอนกะมาอะไรพี่น้องเอ้ย กะ ถือว่า อิ่มพอสมควรเลย เดี๋ยวสิไปหาพักผ่อนได้บัดนี้ เอ้าคลิปนี้กับบอสอนกะสิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เลยคลิปหน้าพี่น้องพบกันใหม่หรือว่าวิดีโอหน้าพุ่นละ กะมองแต่เพื่อนพี่น้อง ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้หรือว่ากดติดตามหรือว่าติดตามตลอดมาละ บอสอนกะบ่มีอย่างไรกะขอความขอบใจ